สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้เนี่ยเมนูที่เราจะทำนะเพื่อนๆสามารถเอาไว้รับประทานกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้รับประทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูหมูทอดน้ำปลาหวานกันค่ะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับหมูหวานหรือว่าพวกหมูฝอยหวานนะ แต่ว่าไม่ใช่จะเป็นรสชาติที่เข้มข้นกว่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมูค่ะ เราใช้เป็นในส่วนของสันคอ ซึ่งปกติเขาจะใช้พวก3ชั้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราไม่อยากกินมันมากก็เลยใช้เป็นสันคอค่ะ แล้วก็มันหมู 300 กรัม เอาไว้สำหรับเจียวนะคะ ตัวสันคอเนี่ยเราใช้ 450 กรัมนะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ 40 กรัม แล้วก็น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำเป็นกับแกล้มเนี่ยให้ลดเหลือ 2 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แต่เวลากินกับข้าวเนี่ยถ้า 2 ช้อนโต๊ะมันจะอ่อนไป ถ้า 3 ช้อนโต๊ะเนี่ยกำลังดีนะคะ ก็วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เลยนะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นหมูกันก่อน หมูที่เราใช้เป็นส่วนสันคอ อย่างที่บอกตอนแรกแหละว่าปกติเวลาทำเมนูนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นหมู3ชั้นกันนะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า3ชั้นมันเยอะไปนะอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้สันคอแทนเราได้นะ ซึ่งเราจะมีวิธีการหมักมาฝากเพื่อให้เนื้อหมูของเราเนี่ยก่อนจะไปทอดอ่ะมันจะได้นุ่มๆ เวลาที่ทอดออกมาแล้วมันจะได้แบบไม่แห้งเกินไปนะคะ เราก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นๆเลย เราจะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะ ให้มันหนานิดนึง อย่าให้มันบางเกินไป เวลาทอดเนี่ยมันจะได้ไม่แห้ง หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปหมักกัน ถ้าหากว่าใช้หมู3ชั้นข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย เพราะว่าหมู3ชั้นเนี่ยมันเขาจะเยอะมาก ซึ่งมันก็จะทำให้หมูเนี่ยไม่แห้งอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราใช้เป็นสันคอเขาก็จะมีมันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดหมู3ชั้น เพราะฉะนั้นเขาจะยังมีส่วนเนื้อแดงอยู่ เวลาที่เราไปทอด ถ้าทอดไม่ดีมันก็จะแห้ง เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเขามาหมักเพื่อให้เขานุ่มมากๆก่อนนะคะ วิธีการหมักของเราเราก็จะใส่เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ 1/2 ช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชากับน้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะนะ พอเราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็ขยำเลยให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะ ตัวผง เบกกิ้งโซดา ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราอย่าใส่เยอะ ให้ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะรสชาติของหมูเนี่ยมันจะเปลี่ยนแล้วก็กลิ่นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีกลิ่นที่ชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะเด็ดขาดเลย หากใครไม่มีเบกกิ้งโซดาสามารถใช้ผงฟูแทนก็ได้ ผงฟูเนี่ยใส่ลงไป ครึ่งช้อนชาเหมือนกันในอัตราส่วนที่เท่ากันก็พอนะคะ อย่าใส่เยอะ ไม่งั้นมันจะฝาดลิ้น ขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อน ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังพักหมูเนี่ย เรามาเจียวตัวกากหมูกัน เพราะว่าเราจะเอาน้ำมันของหมูเนี่ยมาใช้ทอดตัวหมูของเรานะคะ อันนี้จะเป็นมันหมูที่เราซื้อมานะ บอกเขาว่าเอามันแข็งหรือว่าเอามันหมูก็ได้นะ นั่นแหละ แล้วเราก็ หั่นเอาส่วนที่เป็นหนังชั้นนอกสุดออกนะคะ เราก็เอาแค่ตัวมันที่เป็นขาวๆแบบนี้นะ เอามาเจียวตั้งกระทะแล้วก็ใช้ไฟอ่อน ใส่หมูลงไปเลยโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะคะ เพราะว่า เราแค่เจียวไฟอ่อนๆ เอาให้น้ำมันเขาออกมานะ แต่ใครรู้สึกว่าอยากจะใส่น้ำลงไปต้มก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวกได้เลย ถ้าใส่น้ำก็ใส่ลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ใช้วิธีการเดียวกันนั่นแหละนะคะ ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ หมูเขาก็จะเริ่ม คายน้ำมันออกมาแบบนี้นะ ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะรีดน้ำมันออกจากหมูให้ได้มากที่สุดนะคะ สำคัญก็คือห้ามใช้ไฟแรงไม่งั้นเนี่ยไหม้หมดเลยนะ ตัวเศษกากหมูตัวเศษที่มันหลุดออกมาจากตัวกากหมูก็จะทำให้น้ำมันของเราดำแล้วก็ไหม้ง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็เจียวมานานพอสมควรแล้วนะคะ เขาก็ รีดน้ำมันออกมาได้จนเกือบหมดแล้วนะ เขาก็จะมีความกรอบเหลืองแบบนี้นะคะ เราก็ตักตัวเศษกากหมูเนี่ยขึ้นมาพักไว้ได้เลยนะ เอาไว้กินกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำเมนูอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราตักกากหมูออกแล้วนะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักเอาไว้ลงไปได้เลยนะ โดยเราจะปรับไฟขึ้นให้เป็นไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลย พอใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูของเราจะสุกดีนะคะ ซึ่งในการทอดหมูก็ใช้ระยะเวลาไม่นานหรอก เราก็ผัดไปเลยค่ะ ทอดไปเลย ทอดมาสักพักใหญ่ๆนะคะ หมูของเราเนี่ยเขาก็จะเริ่มสุกแล้ว สังเกตดูได้เนี่ย เพื่อนๆถ้าเราหมักหมูอะดูจากเนื้อหมู ดูจากชิ้นเนื้อหมูก็รู้แล้วนะว่ามันไม่แห้ง มันจะยังมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ พอเราทอดจนหมูเนี่ยเริ่มสุกแล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันได้เลยนะ อย่างที่บอกเลยนะว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆนำไปรับประทานเป็นกับแกล้มเนี่ยแนะนำให้ลดน้ำปลาลงประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากที่เราใส่3ช้อนโต๊ะก็ให้ลดลงเหลือ2ช้อนโต๊ะ เพราะว่าเวลาเรากินเป็นกับแกล้มเนี่ยหรือว่ากินเปล่าๆเนี่ยเราไม่ได้รับประทานกับข้าวเนาะรสชาติมันก็จะต้องจัดอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าจัดเกินไปเวลารับประทานเปล่าๆมันอาจจะไม่อร่อยได้นะ แต่ว่าถ้าใครเอาไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะใส่ตามสูตรที่เราให้ไปได้เลยนะก็คือ3ช้อนโต๊ะนะคะ รสชาติเนี่ยดีมากๆเลยเวลาที่เราไปกินกับข้าวสวยนะ เมนูนี้นะเบิ้ลข้าวแน่นอนรับรอง เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าสีของหมูของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้เนี่ยก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ระวังนะ โดยขั้นตอนการเคลือบน้ำตาลน้ำปลาเนี่ยมันจะไหม้ง่ายก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้เมนูหมูทอดน้ำปลาหวานเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆได้เอาไปทำนะ กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะ เพื่อนๆจะต้องติดใจมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ หมูไม่แข็งด้วยนะ ไม่แห้งไม่แข็งรับประทานเนี่ยกำลังอร่อยเลย รสชาติก็กำลังดีนะคะ เขาจะมีความแบบคล้ายๆกับหมูหวาน แต่ว่าก็ไม่ใช่หมูหวานซะทีเดียว จะมีความแบบรสที่จัดจ้านกว่า แล้วก็มีรสเค็มที่ชัดกว่านะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ